ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกะ ได้เวลาแล้วนะครับเนาะได้เวลา แล้วนะครับฝนพารวยกะจะได้นำตัวเลขแนวทางนะครับ ฮานอยนะครับนำมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ เอาไปลงทุนกันนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นจังไดเนาะท่านผู้ชม นะครับ โศกโศกมันหมานกันบ่นะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับเข้ามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับฝนพารวยนะครับ ฝนพารวยกะเข้ามา ให้แนวทาง เด็ดๆนะครับท่านผู้ชมอีกคือเก่านะครับ เข้ามาให้แนวทางเด็ดๆท่านผู้ชมอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ วันที่ 25 นะครับ แนวทางเด็ดๆนะครับฮานอยในวันนี้นะครับ ฮานอยของเฮาสีเข่าบอนะครับมื้อนี้เฮาก็ต้อง มารอลุ้นกันเด้อท่านผู้ชมนะครับ ฮานอยของเราจะเข้าหรือเปล่านะครับเราก็มารอลุ้นกันนะครับ เอามารอลุ้นกันนะครับ ว่าฮานอยของเฮาสิเข้าบ่หรือเฮาสิได้ มีโชคมีลาภบ่นะ ก็ มารอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยว ฝนพารวยก็จะมีแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับ เข้ามา กันหรือยังนะครับ เข้ามากันหรือยังเนาะท่านผู้ชม นะครับเนาะเข้ามาติดตามเข้ามารับชมไปพร้อมกันเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ มีแนวทางเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับ เพิ่งฟ้าว <laughs> พอดีกลับมาเพิ่งกลับมาจากไอ้วัดดงนาเพิ่นนะครับ เพิ่งกลับมาจากวัดดงนาเพลินเพิ่งจะมาฮอด นะครับน่าก็เลย อาจสิช้าจักหน่อยนะครับ อาจจะช้าจักหน่อยนะครับ สัญญาณภาพก็ โอ้นะครับเนาะสัญญาณภาพเป็นจั่งใดเนาะท่านผู้ชม ชัดเจนบ่นะครับ มื้อนี้ ทำไมเงียบจังเนาะมื้อนี้ท่านผู้ชมคือ เงียบแท้หายไปทางใดกันเนาะนะครับ เดี๋ยวฝนพาด้วยหามองหาไอ้ทางที่แบบว่า บ่อันนี้ก่อนนะครับพอดีมาอยู่หน้าพระอุโบสถนะครับ ท่านผู้ชมหายไปไหนกันหมดเนาะมื้อนี้ นะครับ มื้อนี้ท่านผู้ชมบ่ค่อยมีเลยนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ ถึงท่านผู้ชมจะเข้ามารับชมกันหน่อยก็บ่เป็นหยังนะครับ เราก็เอาโชคเฉพาะที่เข้ามารับชมก็แล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวจะว่าฝนพารวยบ่ให้แนวทางนะครับ เพราะว่าถึงจะมีท่านผู้ชมเข้ามาหน่อยก็ บ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวฝนพารวยก็จะจุด นะครับจุดธูปนะครับ จุดธูปให้ท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวนะเดี๋ยวฝนพารวยก็จะจุดธูปให้ท่านผู้ชมนะครับ จุดธูปนะครับขอโชคอีกตามเคยนะครับพากันมารอลุ้นเลขธูปนำกันนะครับ ลมก็ พัดเย็นดีดีนะครับ ลมพัดนะครับ มาเด้อครับเด้อหอมแดงกระเทียมเอา <laughs> ฟังทางคุณหอมแดงกระเทียมกับสิหอมแดงนำเขาระบาดที่นี่พี่น้อง เอานะครับ โอ้ลมพัดเด้อท่านผู้ชม ลมพัดทำไมลมแรงจังเนาะวันนี้ ได้แล้วเด้อท่านผู้ชมตัวเลขธูปนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปนำกันจักหน่อยนะครับ อย่าฟ้าวไปไสนะครับเนาะอย่าฟ้าวไปไสเด้อท่านผู้ชม นะครับรอลุ้นเลขธูปไปกับฝนพารวยนะครับ เตรียมสมุดปากกากันหรือยังนะครับเตรียมสมุดปากกากันหรือยังนะครับ ระหว่างที่รอเลขธูปนะครับฝนพารวยก็จะให้แนวทางท่านผู้ชมนะครับ ฝนพารวยก็จะให้แนวทางท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวหา มุมดีๆก่อนจักหน่อยนะครับเนาะ หามุมดีๆกันจักหน่อยเพราะว่า สัญญาณนะครับเนาะสัญญาณภาพอาจ จะบ่ค่อยชัดนะครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับอยู่ หน้าพระอุโบสถนะครับ เด้อท่านผู้ชม เป็นจังไดเนาะท่านผู้ชมชัดเจนบ่นะครับตอนนี้อยู่หน้าพระอุโบสถนะครับมา เอ้าวันนี้วันที่23ว่าแม่นสิออกของวันที่23บ่ท่านผู้ชม ว่าแม่นสิออกแนวทางของวันที่23บ่นะครับ เอาแนวทางของวันที่23มากางให้ท่านผู้ชมเฉยนะครับเหมือนกับมื้อนั้นนะครับเอาแนวทางวันที่19มากางนะครับเนาะออกของวันที่19ให้ท่านผู้ชมเฉยเลยนะครับ กลางนะครับออกของวันที่19ให้ท่านผู้ชมเฉยเลยนะครับ โอ้นะครับ นี่นะครับก็ โอ้นะครับล่มท่านผู้ชมล่มคักล่มเนี่ย เห็นภาพชัดป่ะเนาะท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับล่มนะครับ ล่มคักนะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ เอานะครับเนาะ ตัวเลขฮานอยในวันนี้นะครับ วิ่งรูด7รอง9นะครับ วิ่งรูด7รอง9เด้อท่านผู้ชมวิ่งรูด7รอง9นะครับ753นะครับ709 645นะครับ ตัวเลขเด่นนะครับ38นะครับ34 74 27นะครับ89 69 94 92นะครับ36 32 87นะครับ76นะครับ เห็นชัดเจนกันบ่เนาะท่านผู้ชมนะครับเห็นชัดเจนกันบ่นะครับคันบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆนะครับ คันบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนะครับเด้อนะครับ ถ้าไม่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยนะครับ นี่นะครับ วิ่งรูด7รอง9นะครับวิ่งรูด7รอง9นะครับ753นะครับ709นะครับ645นะครับ ตัวเด่นนะครับ38นะครับ34 74 27นะครับ89 69 94 92 36 32 87แล้วก็76นะครับ นี่เด้อทำ ลองเอาไป พิจารณาดูนะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับมักก็ค่อยตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านเด้อท่านผู้ชม มักก็ค่อยตามฝนพารวยเด้อคันบ่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อ เลข6มาแล้วเด้อท่านผู้ชม เลขธูปนะครับเลข6มาแล้วนะครับเลข6มาแล้วนะครับ เลข6มาแล้วเป็นจังไดสัญญาณภาพชัดเจนบ่ครับสัญญาณภาพชัดเจนหรือเปล่านะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับถ้าสัญญาณภาพอาจจะบ่ค่อยชัดเจนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอีกครั้งนะครับเนาะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้ห้าน้อยนะครับของฝนพารวยนะครับ อย่างปังทั้งสี่น้อยเลยเด้อนะครับให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้มีโชคมีลาภได้ร่ำได้รวยกันทุกผู้ทุกคนนะครับ วิ่งรูด7รอง9นะครับวิ่งรูด7รอง9นะครับ753นะครับ709 645ตัวเด่น38 34 74 27นะครับตัวรอง89 69 94 92 36 32 87แล้วก็76นะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับลองพิจารณาดูนะครับ มักก็ค่อยตามเด้อท่านผู้ชมมักก็ค่อยตามฝนพารวยนะครับคันบ่ชอบ บ่มักก็ผ่านนะครับเนาะเปลี่ยนเพียงแนวทางมา ฝากมาตอนมานำเสนอท่านผู้ชมเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ใครมีน้อยนะครับก็ลงทุนตามงบที่เจ้าของมีเด้อท่านผู้ชม มีน้อยก็ลงทุนตามงบที่เรามีนะครับ ตัวละบาทก็ยังดีนะครับเนาะตัวละบาทก็ยังดีนะครับ12คู่นะครับที่ให้ไปนะครับ ลงทุนแล้วไม่ขาดทุนนะครับ12คู่ที่ให้ไปนะครับลงทุนแล้วไม่ขาดทุนเด้อท่านผู้ชมนะครับ64มาแล้วนะครับตัวเลข64มาแล้วนะครับ เหลือตัวสุดท้ายจะเป็นอะไรนะครับเนาะ64ติดข้างบนนะครับฝนพารวยให้645นะครับ เห็นป่ะครับเลข3ตัวฝนพารวยให้645นะครับ ตรงกับเลขทูป64นะครับเข้ามารอรุ่นตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายของเลขทูป เข้ามารอรุ่นตัวสุดท้ายของเลขทูปนะครับว่าสิเป็นตัวเลขอีหยังนะครับ มารอลุ้นตัวสุดท้ายของเลขทูปนะครับว่าจะเป็นตัวเลขอะไรนะครับ แต่ว่าฝนพารวยจับตัวเลข3ตัวให้645นะครับเลขทูปได้64นะครับ ลองพิจารณาเบิ้งนะครับเนาะลองพิจารณาเบิ้งนะครับ มักก็ค่อยตามนะครับเนาะคันบ่ชอบก็ผ่านนะครับ วิ่งรูด7รอง9นะครับวันนี้นะครับวิ่งรูด7รอง9นะครับ09 645ตัวเด่น38 34 74 27 89 69 94 92 36 32 87แล้วก็ นะครับ ท่านผู้ชมเด้อนี่นะครับแคปหน้าจอกันไปนะครับ หลายท่านอาจจะว่าตัวเลขแนวทางของฝนพารวยคือหลายแท้นะครับตัวเลขไม่เยอะนะครับ ตัวเลขมีแค่12คู่นะครับที่ให้ท่านผู้ชมเอาไปลงทุนนะครับ ตัวเลขมีแค่12คู่นะครับที่ให้ท่านผู้ชมเอาไปลงทุนนะครับตัวเลขไม่เยอะนะครับของฝนพารวยนะครับ ตัวเลขบ่หลายเด้อท่านผู้ชมนะครับ หลายท่านอาจจะเข้าใจว่าตัวเลขมันหลายนะครับมันหลายเกินไปนะครับ มันหลายเกินไปนะครับบางท่านอาจจะว่าตัวเลขมันเยอะเกินไปนะครับมันหลาย ขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับตัวเลขที่ฝนพารวยให้ไปนะครับเนาะ การท่านผู้ชมว่ามันหลายกะ คือบ่ตามก็ได้ครับเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางมาฝากมาตอนท่านผู้ชมซื่อๆนะครับ แต่ว่าแนวทางที่ฝนพารวยให้ไปนะครับเข้าทุกวันนะครับ แนวทางที่ฝนพารวยให้ไปนะครับเข้าซุมื้อเด้อท่านผู้ชมนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณเบิ่งนะครับ ใช้วิจารณญาณดูนะครับหรือเข้าไปดูคลิปเก่าของฝนพารวยนะครับ หรือเข้าไปคลิปเก่านะครับของฝนพารวยนะครับกันว่าฝนพารวย เว้าอีหลีบ่นะครับเพิ่นเว้าอีหลีหรือเพิ่นโม้หรือเพิ่นคุยนะครับ เข้าไปเบิ่งได้นะครับเข้าไปดูได้นะครับ เข้าไปดูได้นะครับคลิปเก่านะครับของฝนพารวยนะครับ648เด้อท่านผู้ชมนะครับตัวเลขธูป648นะครับเดี๋ยวฝนพารวยเขียนให้นะครับ ตัวเลขธูปนะครับ648นะครับ648นะครับ ตัวเลขธูปในวันนี้นะครับ648เด้อท่านผู้ชม นะครับ ตัวเลขธูปในวันนี้นะครับ648นะครับ ตัวเลขธูปนะครับวันนี้นะครับ648เด้อท่านผู้ชม เอานะครับ ตัวเลขธูปในวันนี้เด้อ648เด้อท่านผู้ชม นะครับ ตัวเลขธูปนะครับ648เด้อนะครับแคปหน้าจอกันไปนะครับ สัญญาณภาพชัดเจนอยู่นะครับเนาะสัญญาณภาพชัดเจนอยู่นะครับ นี่นะครับตัวเลขธูปนะครับ648นะครับ ฝนพารวยให้ไปนะครับวิ่งรูด7นะครับวิ่งรูด7รอง9นะครับวิ่งรูด7รอง9นะครับ753นะครับ709นะครับ645นะครับตัวเด่นนะครับ38นะครับ34 74 27นะครับ89 69 94 92 36 32 87แล้วก็76นะครับ ตัวเลขธูปนะครับ648นะครับตัวเลขธูป648นะครับ นี่นะครับใส่วิจารณญาณเบิ่งเด้อท่านผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณดูนะครับ เอานะครับเนาะ นี่นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามานะครับเข้ามาใหม่ นะครับจอท่านผู้ชม นะครับแคปหน้าจอกันไปนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่อาจจะ ฟังบ่ทันนะครับนักแคปหน้าจอกันไปนะครับแคปหน้าจอกันไปแล้วก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่า พอสมควรแล้วนะครับแอดมินก็ได้เดินทางมา ถึงท้ายคลิปแล้วนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้การติดตามรับชมทางช่องฝนพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับให้กับทางช่องนะครับ เนาะฝนพารวยนะครับ มีทั้งช่อง นะครับ Facebook นะครับแฟนเพจ Facebook ฝนพารวยนะครับแล้วก็ YouTube นะครับ YouTube นะครับฝนพารวยนะครับก็เข้าไปติดตามดูได้นะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นช่องแฟนเพจฝนพารวยนะครับทาง Facebook นะครับหรือจะเป็น ทาง YouTube นะครับเนาะท่านผู้ชมนะครับบางท่านอาจจะสะดวกนะครับในการ ดูทาง YouTube นะครับก็ดู YouTube นะครับบางท่านก็อาจจะสะดวกในการดูทางเพจ Facebook นะครับเพจ Facebook นะครับกับเบิ่ง ทางเพจได้นะครับฝนพารวยก็ให้แนวทางทั้ง2ช่องนะครับ ทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะครับก็ให้นะครับเนาะแต่ว่าตอนสรุปแนวทางตัวเลขนะครับก็จะสรุปผ่านช่อง YouTube นะครับสรุป ช่วงรุ่น VIP นะครับเนาะช่วงรุ่น VIP นะครับเราก็จะได้สรุปตัวเลขนะครับมาของเฮาแต่ละมือนะครับฝนพารวยแตกกี่น้อยนะครับ มือว่านก็เข้าเฉพาะกิจนะครับมือว่านก็เข้าเฉพาะกิจไปแล้วก็ตัวเลขวิ่งนะครับเนาะตัวเลขวิ่งตัวเลขวิ่งนะครับเมื่อวานก็ถือว่า ท่านผู้ชมบางท่านก็ได้โชคได้ลาภกันนะครับเนาะแตกตั้งแต่น้อยแรกไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ได้โชคบ่ได้ลาภก็ขอโทษขออภัยเด้อนะครับเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับวันนี้นะครับก็ นำแนวทางเด็ดๆมาฝากมาตอนท่านผู้ชมอีกตามเคยแล้วนะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งนะครับ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งมากก็ค่อยตามฝนพารวยเด้ออันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับใช้วิจารณญาณเอานะครับมากก็ค่อยตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ถือว่าสมมาภาควรแล้วนะครับฝนพารวยก็จะก็ ลานะครับนอกในคลิปนี้นะครับก็ไปรอติดตามกันช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงลุ้น VIP นะครับเราก็จะเข้ามาลุ้น